สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ TOYOTA AVANZA นะครับ TOYOTA AVANZA AVANZA นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวท็อปเป็นตัว S เครื่อง หนึ่งจุด ห้า S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็นเบาะหนัง โดยรวมแล้วรถคันนี้ก็เดิมๆนะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้ เดิมๆทั้งคันได้เบาะหนังได้ตัว S แอร์ แอร์หลังนะฮะ แอร์หลังมีนะครับ หนึ่งจุดห้า ประหยัดประหยัด หนึ่งจุดห้า ประหยัดประหยัดเลย <coughs> เป็นเบาะหนังนะครับ ภายนงภายในนี้เราฟอกหรือทำความสะอาดหมดนะฮะ นี่ไม่มีฝุ่นเลย ตากแดดที่อุณหภูมิ ห้าสิบ ถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสก็อุณหภูมิบ้านเราอะนะฮะ แดดมาก แดดแรงมาก ไรฝุ่นนี่ตายแน่นอน เจอเครื่องฉีดน้ำแรงเราก็ไป เอวานซ่า เอวานซ่า นะครับ ก็สำเนียงได้ พอดีบ้านอยู่ฝรั่งเศส กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ คันนี้เดิมทั้งคันไม่มีเฉียวชนนะครับ เบาะหนัง หนังก็ดีอย่างหนึ่งสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังโรงงานก็จะมีตัวอักษร นี่ตัวพิมพ์ สกรีนพิมพ์เอเวซ่า แอร์หลังนะฮะ แอร์หลัง หนึ่งจุดห้า นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ห้าปีลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งแสน ราคาเต็ม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าก็จะผ่อนประมาณ สามพัน กว่า ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่งได้แปดคนแน่นอน ถ้าตัวไม่ใหญ่มาก ถ้าตัวไม่ใหญ่ยักษ์ นั่งได้แปดคนแน่นอน นะครับ นั่งได้แปดคนแน่นอน ทะเบียนให้ด้วยนะฮะ ห้าศูนย์สาม เผื่อใคร ไปดูหมอแล้วถูกถูกโฉลก นะครับ เหมือนใครเผื่อใครไปดูหมอแล้วถูกโฉลกว่าไอ้ทะเบียนนี้ เข้ากับคุณนะ หนึ่งจุด ห้า เอส นะครับ ไปปัดน้ำฝนหลังนะครับ ใบปัดน้ำฝนหลังกุญแจฝาท้ายเซ็นเซอร์มีให้ แม็กขอบสิบห้า กาบบันไดมีให้กันรอยนะครับ เบาะหนังทำความสะอาดทั้งคันไรฝุ่นไม่มีกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะหนัง นะครับ ฝาถังอยู่ด้านซ้ายฝาถังอยู่ด้านขวามือนะครับ มันเป็นรถนอกจะเป็นขวามือนะฮะ อย่างงง อ่ากระจกไฟฟ้ามองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กนะครับ เป็นตัว แอร์ ตัวท็อปจะเป็นแอร์แบ็กนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นแอร์แบ็ก แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบ ไฟหน้าใสๆ เครื่องยนต์นิ่งๆ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะฮะ คันนี้นี่คันหน้าเดิมหมด คันหน้าเดิมหมด สติ๊กเกอร์เก่า สติ๊กเกอร์เก่าเดิม ฝากระโปรงเดิมๆ ซีดๆนะฮะ ดูง่ายมาก ตัวนี้ปี สองพันสิบ หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S ห้า S ไปดูรอบคันกัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ยถ้าเป็นกลางๆปีที่แล้วขาย สองแสน กว่านะ ปี สองพันสิบ อ่ะ มันตัวสุดท้ายแล้วไง แล้วตัวท็อปด้วย ไม่ใช่อะไร ตัวสุดท้ายไม่อะไร แล้วตัวท็อปด้วย นะครับ ตัวท็อปด้วย สีดำเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์ไม่รับนะครับ รถเปลี่ยนสีกลับสี ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถกลับสี รถกลับสีตอนนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ละ ขายสดอย่างเดียว ห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาท ผ่อน สามพัน ไปปลาย สามพันแปดร้อย เอา ผ่อน สามพันแปดร้อย อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วย เพราะปีนี้ดอกเบี้ยขยับนะฮะ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีปีที่แล้วดอกเบี้ยถูก เดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยแพง นะครับ ดอกเบี้ยแพง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือน สามพันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาทนะฮะ <coughs> สีดำเดิม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย